สวัสดีจ้ะพี่น้องของไปจ้ามือนี้ต้อยสิมาพาเฮ็ดด้องแด้งไข่เพื่อนๆจ้า จริงๆเยอรมันเขาเอิ้น Spätzle นั่นแหละจ้ะ อาต้อยก็ใส่อันนี้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ด้วยจ้ะมันสิมีหลายยี่ห้อจ้ะในเยอรมันนะประเทศเยอรมันบ้านเฮาไปเฮ็ดก็ใส่เป็นไอ้แป้งสาลีอเนกประสงค์เลยจ้ะอาต้อยใส่เป็นสี่ศูนย์ห้าเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็อุปกรณ์ก็สิมีที่หนีบด้วยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ที่หนีบเป็นก็สิมีหูแนวนี่จ้ะมือนี้อาต้อยก็เฮ็ดแบบเป็นเส้นเส้นแบนๆแน่ล่ะจ้ะเพื่อนๆนี่ มันสิมี ใบให้เดี๋ยว แบบนี้จะเป็นแบบกลมจ้ะถ้าด้องแด้งแบบกลมนะผู้ใดต้องการเนาะ มันเปลี่ยนได้จ้ะนี่จ้ะ หูเขาสิเป็นลักษณะนี้เลยจ้ะ แล้วก็สิมีแบบบางนี่จ้ะ อันนี้แบบเส้นน้อย อันนี้ก็ได้จ้ะแต่เฮาสิบ่เฮ็ดแป้ง ไอ้เหลวหลายเนาะจ้ะเนาะมันมีสามใบไม่เปลี่ยนจ้ะเพื่อนๆอันนี้อาต้อยไปซื้อมาใหม่จ้ะกับราคากับสิบสี่ยูโรว่าอาต้อยลืมบอกนะจ๊ะเนาะมีไข่นำจ้ะ ใส่แป้งลงไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ สามสองทัพพีสามทัพพีเอาที่ว่าเฮา เฮาสิใส่อันเฮ็ดหลายเฮ็ดน้อยนะเพื่อนๆจ้อนหนึ่งสองสามทัพพีละจ้ะ สี่ทัพพีกะเอาเพื่อนๆ ห้าทัพพี หกทัพพีอาต้อยก็สิเฮ็ดประมาณกะบ่ครึ่งโลกว่าจ้ะเพื่อนๆ เพื่อแถมอีกนิดนึงเนาะ ประมาณเจ็ดขีดเด้ออาต้อยเฮ็ด อาต้อยสิมีเนยนำจ้ะเพื่อนๆมีเนยด้วย บ่ได้มีสูตรตายตัวเพื่อนๆก็เอาไปต่อยอดกันได้เด้อจ้ะเพื่อนๆจ๋า ใส่เนยลงไปจ้ะ บางคนก็อาจสิข้องใจถามว่าเอ๊ะใช้เนยเหลวได้ไหมได้คือกันจ้ะขอให้เป็นเนยเด้อเพื่อนๆจ๋า มื้อนี้อาต้อยทายเป็นกล่องสองตัวจ้ะพออาต้อยทั้งทางตั้งและทางนอนเนาะประมาณนิด อีกนิดหน่อยเพื่อนๆผู้ใดไก่หอมหลายก็ใส่หลายเด้อเพื่อนจ๋าแค่นี้ล่ะจ้ะเดี๋ยวต้อยใส่ช่วงที่อาต้อยมาเตรียมแป้งเนี่ยอาต้อยก็ได้ต้มน้ำไว้แล้วจ้ะ ต้มน้ำสำหรับที่เฮาสิต้มเนาะจ้ะเนาะ ตอกไข่ลงไปจ้ะ ใบสองเพื่อนจ้า เมื่อกี้อาต้อยไปปรับกล้องนิดนึงจ้ะ ไข่นี่เราก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนเด้อเพื่อนๆ หัวหายบ่เป็นหยังเนาะเพื่อนๆเนาะ <laughs> หัวหายบ่เป็นหยังเนาะแต่ สองสี่สองสี่หกเจ็ด ถ้าต่อยใส่ไปแปดฟองก่อนได้จ้ะ เอาต่อยใส่เป็นเครื่องตีแป้งช่วยได้จ้ะเพื่อนๆจ้า ก่อนอื่นคนเขาก่อนจ้ะ ค่อยๆเติมน้ำไปจ้ะ อันนี้น้ำก็ประมาณสาม สามร้อยมิลลิลิตรจ้ะเพื่อนๆ ต่อแป้งเจ็ดขีดครึ่งจ้ะ เพื่อนๆก็ลองไอ้แต่สิลองเฮ็ดใส่น้ำทีละหน่อยเอาก่อนนะจ๊ะเนาะ ค่อยๆเติมน้ำลงจ้ะ พอตีจนเนื้อก็เริ่มเนียนแล้วต่อยก็สิใส่เกลือลงไปนิดนึงจ้ะ เกลือประมาณ ครึ่งช้อนชาแหละจ้ะ นิดเดียวจะใส่หลายจนเพื่อนเนี่ยมันสิเค็มเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใส่เกลือไปในน้ำต้มเขาอยู่แล้วเนาะ น้ำที่เราสิลวกเส้นนั่นจ้ะ รสชาติเขาก็สิคล้ายเส้นพาสต้าหรือเส้นสปาเกตตี้แหละเพื่อนๆจ้าแต่มันสินุ่มกว่า นุ่มแล้วก็สิหอมเนยหอมไข่จ้ะเพื่อนๆ คนก็อีกเทื่อนึงจ้ะ ที่เห็นเป็นเอ่อเป็นก้อนอันนี้บ่หยังดอกจ้ะเป็น อิหยังเนาะว่าหั่นลืมชื่ออีกแล้วเนยเป็นเนยเด้อจ้ะ แล้วต่อสิพักแป้งถิ่มไว้ประมาณ สิบห้านาทีจ้ะเพื่อนๆจ้า เติมเกลือลงไปนิดนึงจ้ะ น้ำมันพืชนิดหน่อย นี่เป็นแป้งของเพื่อนๆที่เราตีไปเนาะเซ็ตตัวแล้วจ้ะสิบห้านาทีเนาะต่อยถิ่มไป เราสิมาเริ่มเฮ็ดกันเลยจ้ะเพื่อนๆ ให้ใส่ไฟปานกลางด้วยจ้ะเสร็จแล้วสิบีบกันเลยจ้ะ อาต้อยบีบเป็นเส้นใหญ่ให้เบิ่งก่อนได้จ้ะเพื่อนจ้าก็เริ่มร่อยโตแล้วอาต้อยก็ต้มไปอีกประมาณห้านาทีอันนี้เป็นแบบเส้นใหญ่มากๆเลยเด้อเพื่อนๆจ้า อาต้อยสิต้มให้เบิ่งสามแบบด้วยจ้ะมื้อนี้สิบีบให้เบิ่งสามแบบเลยจ้ะ ตักออกจ้ะอาต้อยสิเอาไป ล้างผ่านน้ำเด้อเพื่อนๆ ใส่วิธีล้างผ่านน้ำเนี่ยนี่เอาเพื่อนๆจ้ะ เปิดน้ำเย็นล้างเลยจ้ะ น้ำอยู่เมืองนอกก็ต้องห่วงแกเย็นเย็น แต่เสร็จนุ่มๆ อืม เดี๋ยวน้ำออกให้เบิดจ้ะ พักไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำเถอะจ้ะเนาะ เพื่อนจ้าต่อไปเปลี่ยนกลเข้ามาใหม่เนาะเอาแบบเป็นเส้นกลมจ้ะอันนี้จะเป็นหูใหญ่นิดนึงจ้ะเพื่อนๆ ใส่แป้งลงไปจ้ะ ประมาณครึ่งเดียวพอได้จ้ะ อันนี้ก็จะค่อยบีบลงไปจ้ะ แล้วนี่ จ้าต่อยก็ไปเปลี่ยนมาอีกแบบหนึ่งจ้ะอันนี้เป็นหูหน่อยสุดที่อาต่อยมักบีบมากเลยเส้นที่เป็นออกมาเส้นน้อยๆคล้ายๆเส้นกับปุ้นจ้ะเพื่อนๆ เริ่มลอยโตะแล้วเริ่มลอยพอมันเริ่มลอยโตะเราก็ตักขึ้นแล้วจ้ะ เส้นแบบใหญ่แนวนี้เราสิต้มน้ำนิดนึงเด้อเพื่อนๆจ้า ได้อยู่เด้อได้อยู่เด้อ มันคือเส้นด้องแด้งคือไอ้แมวเฮ็ดคือกันเด้อแต่มันเป็นเส้นด้องแด้งไข่จ้ะเพื่อนๆ แล้วต่อสิไปผ่านน้ำเย็นคือเก่าจะล้างผ่านน้ำเย็นจ้ะ อันนี้คือแบบ เป็นแบบหูเล็กเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้า เตรียมมีด กดลงไปแบบเร็วๆเลยจ้ะ ใส่มีดปาด อย่าเพิ่งคนเขาได้จ้ะเพื่อนๆปล่อยเขาไว้แป๊บนึงให้เขาลอยโตขึ้นก่อน มันลอยโตขึ้นแล้วเราสิตักขึ้นเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า เห็นบ่เส้นด้องแด้งไข่อาต้อยก็แซ่บคือกันเด้อเพื่อนๆเส้นด้องแด้งไข่เยอรมันเด้นี่ เอาไปลองเฮ็ดกันเบิ่งเด้อเพื่อนๆ ไปล้างผ่านน้ำเย็นคือเก่าเพื่อนๆจ้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆอันนี้สิเป็นแบบคล้ายๆเส้นเอ่อข้าวปุ้นเลยเด้อจ้ะเด้อ แซ่บจ้ะอันนี้ ร้านนี้ก็สิเป็นเป็นคล้ายๆเส้นใหญ่ออกมานิดนึง อันนี้ก็สิเป็นด้องแด้งเด้อเพื่อนๆด้องแด้งไข่ภูมิใจนำเสนอเพื่อนๆจ้านี่จ้ะใส่มือหยิบเลยเพื่อนๆเพื่อนๆสนใจลองกับเฮ็ดกันเบิ่งจ้ะเบิ่งเด้อจ้ะบ่ยากจ้ะง่ายกว่าจะคิดถ้ามักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาต้อยนำเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้าหวัดดีจ้า